สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyle by สุรินทร์วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะก็มาอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ทุกๆวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านพิมพ์ทองผ้าไทยนะคะศูนย์รวมผ้าไหม ยอดนิยมนะคะในจังหวัดสุรินทร์อีกร้านหนึ่งเลยนะคะทุกคนก็จะเป็น ร้านพิมพ์ทองผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ร้านอยู่ข้างโรงพยาบาลรวมแพทย์หมออนันต์นะคะ ฝั่งที่ตะวันออกนะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เรามาในร้านให้มาดูผ้าไทยกับผ้าไหมสุรินทร์นะคะหลากหลายเลยนะคะทุกคนท่านสามารถที่จะเลือกซื้อเลือกชมกันได้มาเลือกซื้อเลือกชมกันได้เลยนะคะ จุดเด่นทางร้านนะคะตัดด้วยความกระชับเลือกได้ไซส์ได้นะคะแขกมาเยอะเลยนะคะทุกคนแขกมาเยอะเลยสำหรับร้านพิมพ์ทองก็จะแน่นเกือบทุกอาทิตย์เลยนะคะ มีหลากหลายให้เราได้เลือกมากมายเลยนะคะเห็นไหมคะ เนี่ยผ้าสีเคมีสีธรรมชาติ เนี่ยโดดเด่นไปด้วยผ้าไทย หลายลวดลายนะคะเนี่ย สวยงามไหมคะอันนี้จะเป็นสีธรรมชาติทั้งสองเลยนะทุกคนตัดลงมาตัดเป็นผ้าสำเร็จนะคะ เรียบร้อยเก็บ เก็บเรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นเสื้อไหมไม่รู้น้องพิมพ์เสื้อตัวเท่าไหร่ลูก สามพันเก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะค่ะ สามพันเก้าร้อยมันจะแพงตรงนี้ค่ะ มันจะแพงตรงปักเลี่ยมค่ะห้าพันก็ยังมีนะพี่ห้าพันก็ยังมี ตัดไม่แพงต้องถามร้านน้องเขา ถามแม่ค่ะ
สวย
นี่นะคะ
จ้ะเสื้อเสื้อถ้าเป็นแต่งลูกไม้แบบนี้ค่าตัดพันแปดแต่เอาแต่ผ้ามาลูกลูกลูกไม้ที่ร้านหาให้
นะคะ
ค่ะเอาแต่ผ้าไหมมา
เขาจะหาลงไม้ให้เอง
ใช่ใช่
พันแปดนะคะ
เสื้อสามพันเก้าเต็มที่ได้สามพันห้า
เต็มที่ได้สามพันห้านะคะทุกคน ก็ร้านก็จะหาลงไม้ให้เลยเป็นเสื้อผ้าไหมถักลวดลายด้วยเลี่ยมเนี่ยนะคะทุกคน ให้ได้สวยงามนะคะ สวยค่ะ พิมพ์ทอง ข้าง โรงพยาบาลรวมแพทย์หมออนันต์นะคะทิศตะวันออกรวมแพทย์หมออนันต์นะคะท่านสามารถที่จะมาเลือกได้เลยนะคะ เนี่ยนะคะพิมพ์ทองรับตัดเสื้อแบบผ้าไทยนะคะท่านจะสามารถที่จะโทรได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด สี่ หก เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด สี่ หก เก้า สอง สี่ นะคะร้านผ้าพิมพ์ทองนะคะห้องเสื้อพิมพ์ทองมีให้เลือกมากมายเลยนะทุกคนท่านจะเป็นกางเกง มีเนี่ยผ้าถุง เลื่อนได้หลายลวดลายเย็บเย็บรอไว้เลยนะคะขยับเอวท่านชอบลายสลุงหรือลายอะไรได้เลยนะคะก็มีมีทั้งกางเกงนะคะ กางเกงสวยๆให้เลือกนะคะทุกคน นี่นะคะสวยงามเลยนะคะ
งามเนาะ
นะคะ เสื้อเขา
สีผีมา
จัดว่าเป็นร้านยอดนิยมร้านหนึ่งนะคะ
พร้อมพร้อมลูกไม้ด้วยเหรอคะ ค่าตัดพันเก้าคือพร้อมลูกไม้ด้วย อันนี้สามพันห้าแต่ถ้าเรามีผ้าเรามา เพิ่นเพิ่นจะคิดค่าตัดพันเก้าแต่เพิ่นจะหาลูกไม้ พันเก้า
อืม สวยงามนะคะทุกคนนี่ร้านพิมพ์ทอง เนี่ยเจ้าของร้านสวย เราอยากเก็บภาพด้านหน้าใช่ไหมคะทุกคน
อันนี้คือมันเป็น
ผ้าโชว์
นี่แหละ สีอะไรนี่นะ
เนี่ยคนมาลองผ้าก็จะเลื่อนเอวได้นะทุกคน อันนี้เป็นลายพื้นเมือง
แต่ว่าถ้าถ้าใครจะเนี่ยต้องต่อ
เนี่ยตัด ขยับเอวได้นะคะทุกคนขยับเอวได้ อ่ะให้ลอง สำหรับไซส์ผอมไซส์อ้วนนะคะได้หมดนะคะก็จะเหยียบเอวนะคะ นี่นางแบบเรานะคะ เทปเอวได้เนาะ
จ้ะ
อืมเพราะเขาคนเล็ก ตัวเล็กก็เลยเนี่ยนะคะเขาก็จะใส่เลื่อนตะเข็บได้นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นลายละเขาเรียก
อัมปรมค่ะ
ลายอันปลมนะคะเป็นผ้า
อัมปรมค่ะ
ผ้าอัตลักษณ์ของเมืองสุรินทร์นะคะผ้าอันปลมน้องก็จะใส่แบบนี้ เนี่ยใส่ อันนี้ให้ด้วยนะคะสวยนะคะ
มีอะไรก็เรื่องหน้านางใช่ไหม
หน้านางใช่ไหมคะ เสริมเขาเสริมหน้านางให้ใช่ไหมลูกหรือว่ายังไง
อ่าอันนี้เป็นเจือยริมของผ้าและเอามาแต่งเป็นหน้านาง
เจริม อ๋อเป็นเจริมของผ้าเอามาแต่งเป็นหน้านางนะคะ
เอาของหนีบมาหนีบเลย
นี่ผ้าอันปรมนะคะทุกคนลายอันปรมลายอัตลักษณ์ของสุรินทร์ของเรานะคะสวยค่ะสวย สวยเลยค่ะหนู ชอบสีนี้เหรอ
ชอบสีม่วง
เหมือนกันเลยชอบสีม่วงเกิดวันเสาร์ไหมเกิดวันเสาร์ไหม แต่ก่อนเขาบอกสีม่วงเป็นสีอกหักนะไม่ใช่นะสีม่วงเดี๋ยวนี้เป็นสีมงคลนะคะ
สวยมากสวย
นี่สวยจริงๆค่ะทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้เท่าไหร่นะในร้านของเราสองพันเก้าร้อย
สองพันเก้า
บาทนะคะทุกคน สองพันเก้าร้อย บาท ซื้อเลยนะคะไม่ได้ ไม่ได้ไม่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 ได้ต้องเอามาตัดนะ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะทุกคน เนี่ยนะคะอันนี้ผ้านี้ก็จะเป็นผ้าลายลูกแก้วนะคะเป็นผ้าสีดำ
ลูกแก้วต่อเชิงช้างค่ะ
ต่อเชิงช้างนะคะทุกคนต่อเชิงช้างสวยจริงๆนะคะ น้องก็ก็จะใส่นี้ให้นะคะ เลือกเอา
อันนี้ก็ขยับตามเอวเราได้เหมือนกัน
ขยับตามเอวได้นะทุกคนขยับตามเอวได้คนผอมคนอ้วน สั่งได้เลยนะคะนี่
ตัวนี้เป็นอะไร
สวยไหมคะทุกคน น่า happy birthday เนาะแบบนี้เนาะ อ่ะนะคะทุกคน ในร้านพิมพ์ทองผ้าไหมนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูรอบนอกก่อนเดี๋ยวเราผ้าด้านในมีเชิงผ้านะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเสื้อด้านในนะคะทุกคนเสื้อด้านในนะคะ นี่สไตล์ผ้านะคะ น้องนะคะ หนูชอบเสื้อตุ๊กตาเหรอลูก เขาคนตัวเล็กถ้าใส่ตุ๊กตามันก็จะน่ารักอีกชุมชิมไปอีกแบบหนึ่งนะมันทำให้เราบุคลิกสดใสขึ้น
แมทได้หลายหลายแบบกับกระโปรง
ใช่แมท ใช่ใช่ ลายกระโปรงใส่กระโปรงใส่กระโปรง แล้วหรือว่าจะ เออเป็นกางเกงแบบ แบบผ้าใหม่ก็ได้นะกางเกงก็ได้นะคะนี่นะคะสวยนี่ลายตุ๊กคอนี่หนู หนูใส่ดูสดใสดีนะสองลายเนี่ยสองดอกอะที่ลายคอแบบนี้ นะคะ มีมัดด้วยน่ารักมากเลยนะคะทุกคนเห็นไหมคะเสื้อผ้าแต่ละชุดเขามี ให้เลือก อืม อ่ะค่ะ สวยสวยไหมคะทุกคนนี่นะคะมาเลือกได้ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ร้านพิมพ์ทองนะคะท่านสามารถที่จะไปดูที่ร้านได้เลยนะคะข้าง โรงพยาบาล หมอรวมแพทย์หมออนันต์นะคะทุกคนข้างโรงพยาบาลรวมแพทย์หมออนันต์นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นเสื้อสไตล์แฟชั่นเนาะเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้ย้อนยุคนะคะเป็นเหมือนกับเราใส่ได้ทุก เอ่อ เทศกาลเลยแล้วจะนุ่งกับกางเกงสามส่วนก็ได้เนาะ อืมนุ่งกับผ้าไหมก็สวยนะคะเสื้อแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าไทยแล้วก็เป็นชุดพิธีการนะคะ ชุดราชราชปะแตนชุดพิธีการมีให้เลือกนะคะไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะคะมาส่งทางร้านได้เลยนะคะก็ตัดด้วยลายอันปลมลายเอ่อ อ่าโฮนผ้าโฮนผ้าอันปลมนะคะก็มาติดต่อเลือกทางร้านกันได้เลยนะคะมากมายเลยนะทุกคนนะคะสีเหลืองเนี่ยเป็นผ้าอันนี้ก็เป็นไหมนะทุกคนเป็นผ้าไหมลายเขียว นี่นะคะสวยงามนะคะ เนี่ยค่ะไป เสื้อแต่ละตัวอัดกาวเรียบร้อยนะคะทุกคนนะคะทักทายค่ะสวัสดีค่ะคุณนะคะสวัสดีค่ะนี่ก็จะเป็นหัวเรือใหญ่นะคะ <laughs> ของน้องๆเขานะคะน่ารักนะคะทุกคนเข้ามาแวะมานะคะเป็นกันเองนะคะพูดจาพูดคุยได้ จักว่าหูนาบูจักว่าบูสองคนนี่ <laughs> ยิ้มตลอดนะทุกคนเขาสมกับชื่อร้านพิมพ์ทองจริงๆนะคะ อันแอดแอดบอกว่าไม่ต้องชื่อพิมพ์ทองแล้วต้องชื่อคุณพิมพ์ใจดีกว่า <laughs> ถ้าถูกใจนะคะทุกคนนะคะก็จะมีมุกเล็กๆนะคะก็หยอกแซวแม่ค้าเล่นไปนะคะก็ถือโอกาสนะคะ นี่นะคะเขายิ้มจริงๆยิ้มสวยจริงๆทั้งสองคนเลยนะคะทุกคน ถ้าคุณมาแล้วคุณจะเห็นความน่ารักเลยนะคะผ้าไหมสวยนะคะเจ้าของร้านไม่รู้ยังไงเจ้าของร้านผ้าไหมเขาสวยกันทุกคนเลยนะคะ นะคะจริงๆคุณพิมพ์ทองเอ่ยคุณแปมเอ่ยคุณอะไรนะ นพลักษ์ผ้าไทยเขาสวยกันทุกคนนี่เขาแย่งกันสวยนะทุกคนเออจริงๆหรือว่า โลกสรรมาบอกว่าแม่ค้าผ้าไหมต้องสวยเหรอคะอืมจริงๆนะคะก็ชมทุกร้านเลย เออนะคะทุกคนวันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์ก็พาทุกคนทุกท่านนี่มาดูผ้าไหมนะคะ พิมพ์ทองผ้าไทยผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ อยู่โซนที่ใต้นะคะ ทุกคนก็มาเลือกได้เลย ผ้าไหมต่างๆสวยหลากหลายมากมายพร้อมกระเป๋านะคะ มีให้ท่านเลือกมากมายเลยนะคะ ก็ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์ก็พาทุกคนทุกท่านชมบรรยากาศผ้าไหม ห้องเสื้อพิมพ์ทองผ้าไทยนะคะ ก็หวังยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในวิดีโอนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจ ค่ะขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ ขอบคุณน้องพิมพ์ทองผ้าไทยด้วย ที่อนุญาตให้พี่ตะวันได้รีวิวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ โชคดีนะคะคุณพิมพ์ทอง สวัสดีค่ะ